สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม ยินดีสู่ ช่องเล็กสุขใจ channel นะครับผม วันนี้เรามีงานเชื่อมนะครับ มีงานเชื่อมไฟวินมาตัวตอนนี้ผมกำลัง เชื่อมหน้าอยู่นะครับ เชื่อมหน้าไฟวินโดยใช้ลวด แอล ห้า ยัดไส้นะครับ เพราะมันเป็น ความลึกถึงสิบมิลนะครับ เราต้องยัดไส้ก่อน ถามว่าลวดเชื่อม แอล ห้า เชื่อมยากไหม เป็นลวดเชื่อมที่เชื่อมยากอีกหนึ่ง อีกหนึ่งระดับเลยนะครับผม สำหรับช่างช่างเชื่อมจะรู้ดีนะครับผม สำหรับถ้ามือใหม่คิดว่ายากนะครับ คิดว่ายากอยู่ อย่างกับผมเอง ก็ใช้เวลา ในการฝึกเชื่อม แอล ห้า ก็นานพอสมควรนะครับ เพราะเราไม่ได้เรียนมา ช่างเชื่อมนะครับ เรียนมา ทางช่างกลนะครับผม ผม เลยใช้ แอล ห้า เพื่อที่จะยัดไส้ข้างในและเอาลวดเชื่อม ธรรมดา กบอีกสองรอบนะครับ เพื่อที่จะเสริมเนื้อ เนื้อเนื้อเหล็กนะครับผม ให้เท่ากับเอ่อเนื้อเหล็กปกติที่เราจะเอาไปกลึงนะครับ งานนี้ได้ไฟวินมาห้าตัวนะครับผม เป็นงานที่เร่งมาก ก็ว่าวันนี้ก็จะเชื่อมให้เสร็จนะครับ เพื่อที่ พรุ่งนี้เราจะได้ เอาไปกลึง เป็นงานที่แบบว่า ทั้งเชื่อมทั้งกลึง พอๆกันเลยครับผม ยากพอๆกัน ไม่ถนัดทั้งคู่ แต่ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ครับผม งานมาเราก็ต้องทำได้ครับ อ่า นี่คือเชื่อม แอล ห้า นะครับผม ยัดไส้ ยัดไส้ข้างในโดยใช้ แอล ห้า ก่อนนะครับผม หนึ่งรอบ และเอาลวดเชื่อมธรรมดา กบข้างนอกอีกสองรอบนะครับ นี่นะครับ นี่จะลวดเชื่อมธรรมดากบ เรียบร้อยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผม เพื่อที่จะเอาเนื้อ ให้นูนไว้จะได้เอาไปกลึงนะครับ คลิปนี้ดูแล้วมีประโยชน์ช่วยฝากกดติดตามให้กำลังใจด้วยครับ